เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง พระกับผีเสื้อ มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบพระคุณ ข้อมูลจากพุทธเซน เพจ เฟซบุ๊ก อมตะธรรมประเทศไทย ฟังจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ พระรูปหนึ่งเข้าไปเก็บฟืนในป่า หลังจากเก็บได้พอประมาณ ก็แบกฟืนกลับวัด พอเดินใกล้จะถึงวัด ก็เจอเด็กหนุ่มคนหนึ่งกำลังไล่จับผีเสื้ออยู่ และเขาก็จับผีเสื้อได้ตัวหนึ่ง หลวงพี่ เรามาพนันกันไหม เด็กหนุ่มถาม พนันยังไงละโยม พระหนุ่มถาม หลวงพี่ลองทายดูสิครับว่า ผีเสื้อที่อยู่ในมือผมนี่ ตายแล้วหรือยังมีชีวิตอยู่ ถ้าหลวงพี่ทายผิด ฟืนมัดนี้ก็เป็นของผม เด็กหนุ่มตอบ เมื่อหลวงพี่ได้ฟังกติกาก็พยักหน้าว่าเข้าใจ จากนั้นก็เอ่ยขึ้นว่า อาตมาว่ามันตายแล้ว เด็กหนุ่มแบมือที่กุมผีเสื้อไว้แล้วหัวเราะชอบใจ หลวงพี่แพ้ผมแล้ว ฮ่าฮ่า ผีเสื้อตัวน้อย ก็ได้บินออกจากมือของเด็กหนุ่ม ดีแล้วดีแล้ว งั้นฟืนมัดนี้ก็เป็นของโยมละสินะ หลวงพี่กล่าวเสร็จก็ถอนหายใจ แล้วเดินยิ้มจากไป เด็กหนุ่มไม่เข้าใจว่าทำไม หลวงพี่ต้องทำท่าทีเหมือนดีใจ แต่ก็ไม่ได้สนใจไต่ถาม ตอนนี้เขาเป็นฝ่ายยิ้มบ้าง จากนั้นก็หอบเอาฟืนขึ้นบ่าแบกกลับบ้านด้วยความดีใจ เมื่อกลับถึงบ้าน พ่อของเขาถามว่าไปเอาฟืนมาจากไหน เด็กหนุ่มเล่าเรื่องราวที่พนันกับหลวงพี่ให้พ่อฟังอย่างละเอียด เมื่อพ่อของเด็กหนุ่มฟังจบ ก็ใช้มือตีไปที่ลูกชายหนึ่งที แกนะแก โง่ซะไม่ไว้หน้าพ่อแม่เลยนะ จากนั้นก็สั่งให้ลูกชาย แบกฟืนเดินตามไปที่วัด เมื่อเข้าไปหาหลวงพี่ พ่อของเด็กหนุ่มได้แต่นั่งไหว้ปลกปลก หลวงพี่ครับ ผมต้องขอโทษแทนลูกชายของผมด้วยนะครับ เจ้านี่ไม่รู้ที่ต่ำที่สูงจริงๆ หลวงพี่ได้แต่พยักหน้าและยิ้มให้ แต่ก็ไม่ได้อธิบายอะไร เมื่อเดินออกจากวัด เด็กหนุ่มก็ถามพ่ออย่างสงสัยว่า เขาไปทำอะไรผิดต่อหลวงพี่เหรอ เพราะหลวงพี่บอกว่าผีเสื้อตาย แกถึงปล่อยผีเสื้อให้รอด แกชนะได้ฟืนไป แต่หากหลวงพี่บอกว่าผีเสื้อเป็น แกก็จะบีบผีเสื้อให้ตายคามือ แกก็ชนะได้ฟืนไปเหมือนเดิม แต่ผีเสื้อตาย แกคิดว่าหลวงพี่รู้ไม่ทันความคิดชั่วๆของแกเหรอ ที่หลวงพี่แพ้น่ะ ก็แค่ฟืนหนึ่งมัด แต่ชนะแกที่จิตเมตตาดวงใหญ่เบ้อเริ่ม ซึ่งที่แกไม่มี ครูคนแรกคือพ่อแม่ ครูคนที่สองคือครูในโรงเรียน ครูคนต่อมาคือเรื่องราวผู้คนสรรพสิ่ง ครูคนแรกปลูกฝังคุณธรรม ครูคนที่สองให้วิชาความรู้ ครูคนต่อมาสอนการเอาตัวรอดในชีวิตจริง ครูไม่รักศิษย์ไม่เป็นไร แต่ครูพึงหวังดีต่อศิษย์ หากรักแต่ไม่หวังดีต่อศิษย์ ชีวิตศิษย์พัง สอนให้ศิษย์รู้แพ้รู้ชนะ รู้ดีรู้ชั่ว รู้ในน้ำใจไมตรี เพราะคำว่าแพ้ชนะ ได้เสีย ทำให้ความดีของคนสูญสิ้นไปมากมายมหาศาล เรามักคิดว่าเราเป็นฝ่ายชนะ แต่ที่จริงเราแพ้ต่างหาก และแพ้อย่างไม่มีชิ้นดีเสียด้วย พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์